วิษณุชี้ต้องยึดพระบรมราชโองการ ธรรมนัสพ้นตำแหน่งแล้ว ก่อนแถลงลาออก นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีพระบรมราชโองการ ให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี ว่ากรณีดังกล่าว ถือเป็นการปลดออกจากตำแหน่ง เนื่องจากในตัวพระบรมราชโองการ ได้มีการอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง บัญญัติไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจ ในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่รัฐมนตรีถวายคำแนะนำ ส่วนวันที่มีผลบังคับจริง คือวันที่ระบุในพระบรมราชโองการ นั่นหมายถึงตั้งแต่เวลาตีหนึ่งของวันที่ แปด กันยายน อย่างไรก็ตาม ตนเพิ่งทราบข่าวว่า ร้อยเอกธรรมนัสแถลงข่าวว่าได้ทำจดหมายลาออก ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าจดหมายฉบับนั้นระบุวันที่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่เป็นทางการคือให้ยึดตามพระบรมราชโองการ